วันนี้จะเสนอเมนูทำง่ายอร่อยโดยเหมือนเดิมพี่น้อง เมนูอะไร อันนี้ก็คือเราเตรียมน้ำต้มเดือดแล้วพี่น้อง เกลือลงไปแล้ว แล้วเราก็จะเอาอะไรลงไป น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ ลงไปเลยนะ ทำไมใส่น้ำมันพืชล่ะ จะทำอะไร ดูตอนต่อไปนะจ๊ะ เราจะทำเจนเจนสปาเกตตีกันพี่น้อง คั่วลงเลยนะจ๊ะ นะ นั่นแหละค่ะ ต้มนะคะ เอาให้เขานิ่มนะคะ เราเช็คได้เนาะ จะประมาณไหน อืม นี่คือจะทำสปาเกตตี้สไตล์ทำง่ายอร่อยด้วย น้ำกำลังเดือดให้เขาเดือดเดือดแล้วเรามา จอบซองอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง เอาจอบอย่างจอบว่า จะได้ที่ตอนไหนเนาะ บางทีก็สิบนาทีหรือแปดนาทีแล้วแต่ความนิ่มความอันนี้ที่เราต้องการเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างที่เราต้มเส้นเรามาเตรียมนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ อ่า กระเทียมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็หอม แล้วก็นี่ค่ะ หมูบดนะคะ นะ แล้วก็ ตรงนี้แหละค่ะ เราจะไปทำซอสกันเนาะ แล้วก็เราไม่มีมะเขือเทศสด เราเอาซอส ketchup คือซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่ซอสพริกนิดนึง เพราะว่าเราจะทำแบบไม่เลี่ยนนะคะเนาะ เราเป็นคนไทยเราชอบเผ็ดนิดเผ็ดหน่อย เดี๋ยวค่อยตามไปชมกันนะคะ วิธีทำซอสแบบอีสานบ้านๆของข่อยเด้อค่ะเด้อ เช็คดูแล้วค่ะ ได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะยกออกเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเส้นที่เราต้มได้ที่แล้วพี่น้อง ก็คือแล้วแต่ผู้มักผู้ลางคนก็มักแบบ นิ่มแบบบางคนก็มักแบบอ่าสไตล์เอ่อที่ว่า กรุบๆสักนิดเนาะค่ะเนาะ แต่เราจะพอแค่นี้เนาะ มักเป็นเส้นนี้แบบรุ่นเบอร์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นคนชอบไซส์ใหญ่ว่าซั่น มาเริ่มกันเลย ซอสของเราจะทำแบบไหน โอ้ยคำเรายุงกระหลายพี่น้อง เฮ็ดครัวด้านนอกนี่ค่ะ เราก็จะเอาอ่า นี่ลงเนาะพี่น้อง กระทะก็จะร้อนมีน้ำมันนิดหน่อยนะพี่น้อง ได้ที่แล้ว นี่ค่ะ กระเทียมลงไปก่อนเลย เป็นซอสแบบ เรามีตามในครัวเรือนเราเหมือนเดิมนะพี่น้อง เราจะทำแบบหมูสับนะคะ ตามจริงถ้ามีมะเขือเทศสด ทำได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นะ มะเขือเทศสดเราก็ทำได้ แต่วันนี้มันไม่มีค่ะ เราก็เลยเอาแต่ซอส ketchup นั่นเองนะพี่น้อง ตรงมุมนี่บ่รู้มันติดไอ้นั่นโทษทีนะพี่น้อง นี่แหละค่ะ หอมแล้วพี่น้องเราก็ใส่อะไรใส่ นี่ค่ะ หอมใหญ่กับพริกนะคะเพราะว่าเราจะทำให้ออกเผ็ดนิดนึงนะคะเนาะเราจะไม่ทำให้แบบออกเลี่ยนเป็นอ่านั่นเกินไป เราจะทำให้ออกเป็นเผ็ดๆสไตล์ไทยๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ นะ หอมมากเลยพี่น้อง ไฟอ่อนด้วยค่ะบ่ได้ไฟแห้งด้วยค่ะ ทำไฟอ่อนๆ สไตล์แบบวิธี จังเขาอยู่ชนบทอยู่เนี่ยเนาะก็ต้องถ้าเรามีวัตถุดิบพร้อมที่จะทำเฮ็ดได้ค่ะเนาะเฮ็ดแบบว่าโอ้ยหอมมากเลยพี่น้อง หอมฉุยเลย นะคะ เป็นแบบว่า เราอยากกินเราก็ทำกินเลยประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสปาเกตตี้ซอสหมูบดด้วยค่ะเด้อ แล้วก็ ketchup นะเราจะออกเป็นสไตล์ไทยนิดนึงคือใส่พริกนะคะ ให้อ่า แล้วเราก็จะเอาหมูลงนะพี่น้อง แต่แต่ถ้ามีมะเขือเทศสดนี่พี่น้องบอกได้เลยแซ่บค่ะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ว่า ไปทางอันนี้เลยแต่ว่าเรามันเราไม่มีมะเขือเทศสดไงเราก็ต้องเอา ketchup เนาะ อันนี้ก็คือจะมีเกลือนะคะ อ่าเครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรมากมายเราใส่เกลือ ไปแล้วค่ะนิดนึงนะ ไม่ใส่เยอะนะเพราะว่าเราต้มเส้นเราก็เอาเกลือใส่น้ำต้มเส้นแล้วนะ ไม่ใช่ไปใส่เยอะจนเค็มนะพี่น้อง ใส่พอประมาณ นะคะ ผัดให้หมูเขาสุก อ่าสักนิดนึงนะ เราก็ค่อยจะเอา ตัวเนี้ยค่ะคือในนี้ก็จะมีนั่นเลยค่ะ นะ แต่เราใส่น้ำตาลนิดนึงแต่น้ำตาลมะพร้าวนะคะนะ ใส่ แล้วก็พริกไทยแล้วก็เครื่องนั่นแหละค่ะ มีอ่าออริกาโน่หรืออะไรก็อะไรโน่โน่เน่เน่ล่ะพี่น้องเออ กันเว้าไปก็มันเอียงละโน่โน่นี่ไม่ตามมาอีก <laughs> เว้าบ่ถือกับสิหัวซักหัวขวนอีกเนาะพี่น้อง มันก็จะหอมตอนนี้ก็ยังหอมเลยนะพี่น้อง เริ่มแบบหอมๆชุยๆแล้วนะ นี่ หมูนี่สุกปั๊บเราก็จะเอาซอสลงเลยไม่ได้ยากค่ะทำทำไม่ แบบว่า ทำไม่นานค่ะเนาะ ถ้าเราเคี่ยวแบบแบบนี้แล้วนี่ค่ะ เอาลงเลยจะไปลงเลยไม่หลายลงอยู่นี่ละนี่กระทะนี่แหละว่าท่าน นะคะ เออนี่ค่ะ คืออาหารแบบนี้เราเราบ่บ่ได้ยากคือเครื่องปรุงอาหารไทยเราเด้อพี่น้อง นะ เร่งแก๊สสักนิดนึงนะพี่น้อง หอมมากเลยอ่ะ แต่ถ้าบอกนะถ้ามีมะเขือเทศสด เดี๋ยวให้ได้มะเขือเทศสดมาแล้วจะ ทำอีกอยู่พี่น้องมากมากนะซอสอ่าซอสสปาเกตตี้แล้วผัดใส่หมูบดแล้วมาทำเป็นอ่านี่สปาเกตตี้หรือพาสต้าเนี่ยแซ่บเด้อพี่น้องถ้าได้มะเขือเทศสด นะอันนี้เรื่องจริงพี่น้อง เราล้างถ้วยใส่ไปนะ ทำไมต้องล้างถ้วยเสียดายนะ มันเนาะมันแข็งเนาะเอาก็ต้องเอาน้ำเพราะเอาเจาะจักหน่อย เอาน้ำล้างถ้วยเครื่องปรุงนี่นะพี่น้อง นะ ชืดคนคนกุรีกุรีไป อย่าให้เสียแล้วกัน ใช้ให้เป็นประโยชน์กันนะ <laughs> ปึ๊บนะพี่น้องเอ้ย ง่ายๆนะ เบิ่งแก๊สอยากให้มันนั่นเนาะก็เร่งแก๊สจักหน่อยบ่แม่นเร่งจนไหม้เด้อบ่เอาเด้อพี่น้อง ก็ค่อยๆเคี่ยวจังซี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เราจะทำแบบให้มันออกเผ็ดนิดนึงแต่แล้วแต่ความชอบของคนเนาะพี่น้องแต่ทางนี้บ่เอาเผ็ดเยอะเด้ จะใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่มันก็ออกปลาแรมปลาแรมสักนิดให้ได้รู้ว่าเออรสชาติของคนไทยมิกผสมอยู่นะ นี่แหละค่ะ โอ้ยหอมมากเลย โชยขึ้นมาเลยพี่น้อง ว้าว นี่แหละค่ะ ให้เขาอ่า เคี่ยวสักนิดนึงนะ อ่ะ ดูไปยาวๆค่ะ ยาวแค่ไหนเราไม่รู้อะค่ะ แต่ที่แน่ๆเราก็อยู่ในใจเธอนั่นแหละอาจารย์ คือการทำกับข้าวทำไมต้องใส่ใจก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง นะ เรา คนที่เขาอยู่ แบบในครัวหรือทำกับข้าวบ่อยๆ ใส่ใจทุกอย่างค่ะ นะ จริงๆอันนี้เรื่องจริงพี่น้อง เราต้อง ใส่ใจ บ่แม่น ปัด <laughs> ตลกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาความใส่ใจนะคะ ก็ต้องขอตัวด้วยค่ะว่าทำไมเดินไปเดินมาเปิด อันนี้เราทำครัวด้านนอก ด้านในถ้าทำแล้วมันกลิ่นมันจะคลุ้งในบ้านพี่น้อง นี่ค่ะ เราก็จะเอาเส้นลงไปเลยพี่น้องเอ้ยนะโอ้ยค่ะ ของซ้ายของเราไปไหนเนี่ยเราก็จะเอาเส้นลงคลุกไปเลยผ่อนแก๊สแป๊บนึงนะพี่น้องนะแล้วเราก็จะเอาเส้นที่เรานั่นค่ะลงไปคลุกคลุกเคล้าเลยนะโอเคจับอันนี้มันก็ห่อนไม่ใช่จ้ะว้าวโอ้เส้นปึ๊บภาพเพราะว่าเราชอบแบบเบอร์ใหญ่ <laughs> ไซส์ใหญ่นะคะอืมเอาเนื้อขีดดีกว่า ตัวนี้แบบว่าอืมนึกว่าน้อยๆไม่ใช่นะเนี่ยเยอะเยอะเยอะมากเราต้มคิดว่าหน่อยๆกำมือหนึ่งบ่หน่อยเด้อค่ะเนาะกินได้สองถึงสามคนอิ่มนี่คนโคเรเลยว่ะนี่ไงเสร็จแล้วนะเนี่ยแล้วเราจะปิดแก๊สปิดแก๊สเลยนะเพราะว่านี่แล้วได้ที่แล้วแล้วเราจะใส่อะไรลงไปโคเรอีกเรามีอันเนี้ยโนโนนี่นี่คาริกาโน่ยังอะไรพี่น้องปาบลงไปเลยหอมมากพี่น้องว้าวเห็นไหมคนโคเรนะคะปาบหอมมากเลยพี่น้องบอกได้เลยหอมมากๆนี่ค่ะสปาเกตตี้สไตล์ครัวบ้านรุยเราะมวนนะจ๊ะเด้อทำง่ายอร่อยด้วยว่าสิไปเด็ดสะระแหน่คำแล้วพี่น้องยุงกะหลายซ้ำนี่ละว่าท่านอืมนะโอ้ตักใส่จานหมดบ่เนี่ยคือหลายแท้ตอนแรกว่ามันสิหน่อยๆบ่แม่นเด้อพี่น้องพูดน่ะเปิดเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เปิดเปิดเปิดปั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 ดว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อใส่จานเราค่อยเบิ่งในจานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะตักใส่จานแล้วเห็นไหม น่าทานมากเลยพี่น้องแล้วก็หอมด้วย อร่อยด้วยค่ะชิมแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือสปาเกตตี้ที่ บ้านเรเราม่วนทำขึ้น ทำง่ายอร่อยด้วยพี่น้องนะยิ่งถ้ามีผักอ่ามาแต่งอีกสักนิดนึงนะโอ้ยแซ่บพี่น้องนะ นั่นแหละค่ะแซ่บยังน่าทานขึ้นเนาะเออแค่นี้ก็น่าทานแล้วพี่น้องไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายทำง่ายอร่อยด้วยขอบคุณทุกไลค์ทุก love ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณนะจ้าสุภูสุคนจ้า อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆแจ้งเตือนด้วยนะจ้าขอบคุณค่ะ